สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสะพานมิตรภาพแถวไปอัปเดตครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าข้าเจ้าเอ็นทอร์ไซละการเดินทางไปนี้จากกิโลกิโลเดี๋ยวผมสีถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งนะครับพี่น้องออกจากบ้านผมไปนี้ไปไซย่าพอนกับประมาณ6กกิโลครับเดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องพี่น้องระยะการเดินทาง

Gon's see the to me, you gon' see success in me. I just wanna be the best of what I know. Better than the rest, just watch me grow. turn to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it no Come me obsessive, all I know. Come me selective with my notes, call me aggressive with my flow, call me offensive, even though. So we ain't gonna buy life stop. Try to get by life's up. Try to do it by it's not enough. Keep you still messed up. Send out me. จาำบลชัยยมพรนะครับพี่น้องนี่ครับจากบ้านผมมากะประมาณ6กกิโลนะครับผมจะเดินทางไปอีก26กกิโลครับพี่น้องไปเมืองการแล้วครับไปครับเดินทางก่อ นีเดินทางมาหอดเครื่องทางนะครับพี่น้องอนี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเครือน,นทางเลี่ยงเมืองลนะครับพี่น้องอเดี๋ยวเด๋ยว,ยวผมจะพาลอกไปแต่นี่นะครับ ทางเดินทางมาตามลูกซรเลยนะครับพี่น้องครับน่าจะไปไม่ได้ครับพี่น้องน่าจะดนรถไม้อันรถข้างอันเลยครับพี่ ไปห้ากันแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรถมาครับครับพระเจ้าพญาครับเดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเบืองป้ายครับเดี๋ยวผมจะพาไปตามป้ายนะครับพี่น้องไปครับ กี่ตามเส้นทางมาก็จะไปนี่นะครับไปไปบรครับปูนี่จะเป็นเส้นทางทั้นใหม่นะครับพี่น้อง พี่นะ้อไปตามป้ายเลยครับนี่ไปข้างหน้าจะไปหนองคายเลี้ยวซ้ายไปจะไปบ้านหนองแซงเราถาบอนครับข้างหน้าประเภทอยังครับเดี่ยวไปเบิ่งครับ ครับข้างจะไปบ้านเล่าทับวอน มา,มาเบิงพันเทนอย่างครับที่รถมาพอดีเห็นบบ้้าาานนอออยอยยหหรืงงงกกัเค รบบาบอ้อองหวงพ่อรักไงบแม่สอนา,าแล้วอยไปไปกินต้มไก่คุ้มศิลามลมียด้ว่าเขาเป็นยังครับพี่นอ้นองบงความงามความอลังการท,บบาที่มาเบึทงทั้งห้วยอย่างนี้ครับพี่น้องเลย จากหมูลเมืองเมืองสีน้ำตกคำคระก็สวยดีบึงผงลงทะเลสาบสาราบผู้อื่ผู้นาคาแม่ยานาคีสายมุเป็นหูจากดีผู้ชานักกิจอำเภอสรีเวลาหาตายงาม ไปตามหาถ้าอีกขอเชิญชวนที่แค่บางส่วนของคุณการอยากให้มันเส ก็ผมผ่ม,มั่นใจครับวพระพิธิ์อย่างครับเดี๋ยวผมยืนเมืองก่อนค,ครับพี่น้องนี่ผมจะยืนอยู่ทางเข้าขบ้าน,น,นเหล่าเทาวรน,นะครับพี่น้องตายมมูกจากทิฟูชาณะําเตอท,ทีไล่ถ้าตายงามตามที่น้องเดินค่ะสงกราลา เบ voi, <ingen> <meal> ื้องสะพานข้ามโขงของมันแข่งเหือยยิ่งใหญ่ให้ไล่ดึงตันข้ามวันโบราณน้องเลิศพูดทยยิ่งยั่งแข่งอาหงงามลากอย่าลืมแม่ป่าตาบ้าอายีขอเชิญชวนมีแค่บางส่วนของมือนดึงกันอย่าใ้รมา ล,ล่างๆครับจับเพื่อนอย่างครับพี่เนอะต้มเลยก็โคลน้อยบอกครับ ความี่พาอีอเลาะเบิ่งบรรยาก,กาศร,รอบๆของทางกานใหม่ครับทางนี้จะเป็นทางตัดกับทางเข้าบ้านเราทาั้วอรนะครับพี่น้องมาครับพี่น้องลอะเบิ่งข้างเลยครับมาอ้อมบน ครับพี่น้องให้เบิก้วมอลังการงานสร้างน่ครับข้างหน้านะครับโอ้หนี่จะเป็นทางซ้ายมือจะเป็นบ้านเหล่าทวี่จะเข้าไปบ้านเหล่าทวอรครับตรงไปจะไปนองค่ายครับอันเลี้ยวขวาไปอ้อมวนไปทางเล้จะไปบ้านนองละแซงครับพี่น้องโอ้โหเนี่ยครับพี่น้อง แล้วมาแล้วครับเดี๋ยวมันจะพาขึ้นสะพานาไปครับปานี้นี่ครับบรรยากาศรอบล้อ นี่ผมวนมาทางนี้นะครับไปทางหน้าผมนี่จะไปสะกดนครนะครับเร็จจุดมุ่งหมายผมคนละครับผมจะมุ่งหน้าไปครับใช่ครผมจะมุ่งหน้าไปโอตสะพานวิศาพไทยลาวแห่งที่ห้าแครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งครับว่าไปได้บางเส้นทางเส้นนี้น่่จะมีมองข้ามไปค้างขานี่เป็นขามากแต่ผมนะครับด้านพรมแ้มครับมาแต่สะพานมั้งครับนี่แต่ผมขี่รถย้อนสอนพวกครับปกติพวกครับ เข้าบ้านนะกวอนครับเดี๋ยวเราจะเบิร์นะครับว่าจะข้ามไปได้ปะเฮ้ยมันมีมาข้ามเลยมด่มดหมด,หมด,หมด ครับวางนึงครับขี่รถมาผมมาทางนี้ครับพี่น้องผมมาข้ามนี่เดี๋ยวมิตภาพไปผมล้วครับไปนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเพราะทางไปเป็นทางตันใหม่ครับนี่ทางไปสะพานมิตภาพไทลาวแห่งที่ห้าครับก่อนสิไปก็ต้องไปผ่านทางตันใหม่ที่มันตัดเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทเนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเดินทาพไปเบิ่งอีกจุดนึงครับมา่างหนึ่นงันทางตัดเข้าบ้านเหล่าถาวรนะครับมาบริษัทของภูมิหน้านะครับแล้วมาแล้วครับพี่น้องามนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ